ครับ อีกฝั่งตะวันตกนะครับ กำลังมาครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆครับ สนใจนะครับ ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับ ติดต่อรับเหมางานนะครับ เบิกร่องใส่ปุ๋ยมันครับ ตอนนี้ โอ้ มาเบิ่งครับ นะครับ ตามพี่น้องเบิ่งย่างนำก้นนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ถ้าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้มันเราอายุก็เดือนกว่าๆครับ แต่ว่าเราทำเทคนิคสไตล์เรานะครับ ปลูกเมตร 20 คูณเมตรนะครับ ครับ อันนี้เราทดลองปรับไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ด้านหน้าที่เป็นหว่านปุ๋ยอัด เป็นปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดครับ เป็นปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ด ด้านหลังจะเป็นปุ๋ยเคมีครับผม จังได๋ค่ะ เบิ่งแล้วถ้าเกิดคลิปนี้ดีมีประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับ สำหรับการเกษตรของเฮา เบิ่งแล้วร่องมาครับ ร่องมันสิแก่ไปแล้วก็ควันหญ้าแล้วก็กลบปุ๋ยเฮาครับ ครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำรถไถกับว่าฮอตเฮ็ดเทื่อแรกที่เฮ็ดแบบนี้นะครับ กะช่องการตะลุยการเกษตรกะฮอตเฮ็ดเทื่อแรกคือกันครับ เพราะว่าทดลองทำไปเรื่อยๆครับ สิ่งไหนมันดีแล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ ถ้าร่องเฮาใหญ่ครับ ร่องเฮาใหญ่ เฮาปลูกห่างหัวมันเฮาก็คิดว่าน่าจะใหญ่ตามนะครับ อันนี้แค่คิดเฉยๆ แต่ว่ารอดูรอติดตามต่อไปนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าเม็ดขี้หมูเฮาก็ยังอยู่สันกลางอยู่นะครับ ถ้าฝนตกมันก็สิเปื่อยสิละลายไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแค่เทคนิค แค่เทคนิคแค่ประสบการณ์นะครับ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ แค่เทคนิคแค่ประสบการณ์นะครับ ก็บ่รู้ว่ามันสิประสบความสำเร็จ หรือว่าสิงามบ่งาม แต่ว่าดูแล้วถ้าดินไม่มีความชื้น ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็คล้ายๆว่า ลองดูแล้วทำนะครับ ไม่ทดลองเราก็จะไม่รู้นะครับ เฮาก็เฮ็ดไปนะครับ ด้านหน้าที่เป็นกระสอบขาวๆ แล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นหว่านปุ๋ยขี้หมูครับ ด้านหลังก็จะฝังปุ๋ยเคมีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรพริกเพื่อคนอีสานนะครับ จะเป็นจำหน่ายขี้หมูอัดเม็ดนะครับ แล้วก็น้ำหมักขี้หมูนะครับ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น 0654439374 นะครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วมีผลมีประโยชน์สำหรับพี่น้องก็ยินดีแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ให้ประสบการณ์นะครับ ตอนนี้แปลงข้างๆก็จะเป็นโกโก้นะครับ โกโก้นะครับ ปลูกโกโก้แล้วก็กล้วย กล้วยน้ำว้านะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นอ้อยแล้วก็มันที่เพิ่งไถกลบฝังปุ๋ยตอนเช้านะครับ วันนี้ก็วันที่ 20 หา 26 เมษายน 2564 ครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงครับ ค่อนข้างร้อนนิดนึง แต่ว่าเฮาก็ อากาศร้อนก็เพื่อว่าไถเบิกกบ แต่ว่ามันดินมันมีความชื้นอยู่แล้ว เฮาก็ หนึ่ง อาศัยว่าฆ่าหญ้ากำจัดวัชพืช สอง ก็คือได้ฝังปุ๋ยนะครับ ฝังปุ๋ยจุดประสงค์เฮาสิไปเน้นที่ขี้หมูอัดเม็ดนะครับ ปุ๋ยเคมีสิบ่ค่อยเน้นครับผม ปุ๋ยเคมีสิบ่ค่อยเน้นนะครับ เราเน้นขี้หมูอัดเม็ดนะครับ ต่อไปโครงการความคิดซื่อๆนะครับ ว่าสิเอาไอ้น้ำหมักขี้หมูมาปล่อยลงตามร่องนะครับ ก็เลยอาศัยรถไถเพิ่นเบิกเพิ่นกบ